แดกสูง
มีร่มส่วนตัวด้วยองค์หญิง
มึงไหน
เชิญ เชิญได้บนเลยนี่ไงวันนั้นพิธีแต่งงาน
ต้องใช้ไหมเนี่ยแต่งงานเนี่ย
ฮะ
ต้องใช้ไหม
ไม่ต้องใช้จะใช้ทำไมเล่า ใช้นี่
มึงไหน
เอามา
ฮะ
มานี่หน่อย
เก็บที่แต่มาเก็บดาบมาเก็บ
มานี่เร็ว
อะไรเล่าหญิง
อ่ะเอามาวาง
หญิงมีเรื่องจะถามหน่อย
ฮะ
มานี่
อะไร
โต๊ะจีนน่ะกลับยัง กลับหรือยัง
ยังไม่ได้ตั้งเลยฝนตก
องค์หญิงยังไม่มา
ยังไม่มา
เดี๋ยวก็ผมเรียกกลับพบโต๊ะจีนน่ะ
โอแขกมาแล้ว
องค์หญิงมีใครมาก็ไม่รู้นะ
แขกมาแล้ว
ใครอ่ะ
เอาการ์ดมาให้
ช่วยงานนะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ดีแล้วหญิงชอบ
ก็ผมฉันเก็บแทนก็ได้นะ
พูดอย่างนี้ไง
คิดว่าชอบคนเดียวเหรอ
โอ้แสดงว่าไม่แจกซองนี่ให้เงินสดเลยเนี่ย
เออดีดีดี
เชิญนั่งกันตามอัธยาศัย
ครับครับ
นี่แล้วมึงดูแลเมียเขาด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เมียกำลังท้องกำลังไส้
ขอบคุณครับ
ไม่เหมือนเจ้าภาพดิเจ้าภาพทำแท้งนะ
เฮ้ย
คุณนคร
บ้าแล้ว
เจ้าภาพเขาทำแท้ง
ใครบอกมึงอ่ะ
นี่ไง
อืม ขอบคุณครับ
ทำแท้งน้ำ
ทำแท้งน้ำ
ชั่ว
ขอบคุณครับ
อ๋อมึงเอาเป็นปั๊มน้ำก็พอที่บ้านอ่ะ
มา เชิญพระเจ้าค่ะ
หมอกางเกงเนี่ย
ฮะ
เอากางเกงเอ้ย
อ๋ออย่างนี้แล้วเราก็หาเหลี่ยม เราหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมแล้ว
เฮ้ย
นึกในใจเลยนึกในใจเลย
โดนกูแน่
มึงเด้อ
จะสอนอะไรอ่ะ
ฮะ
เลอะเทอะไปนี่เอางี้ดีกว่าพิธีพร้อมเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมแล้ว
พร้อม
ไปเอาสังมา
จะ ไม่เอาเหนื่อย
สังอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
มันแหยะเท้า
เอ้ยใช้แล้วจะก็ไปสิ
มึงไปเถอะ
เดินเหนื่อยทั้งคืนแล้วนะ
ไม่เหนื่อยหรอก
ฝนก็ตากเนี่ย
มึงไปเลยไป
เออไป
กูไม่ได้
เอายังอีก
มึงไปที่มึงอยู่ใกล้
ไม่ไปไม่เอา
มึงไปเถอะ
อ้าวกูไม่ไปมึงไม่ไปแล้วใครจะไป
โอ้โห
ไปเอาร่มใครมาใช้
นั่งสบายเลย
ยิ่งดึกหน้ายิ่งซีด
เฮ้ย นั่งทำอะไร จะซื้อที่เขาไง
ยังพ่อยังไม่ไปอย่าเพิ่งซื้อ เดี๋ยวค่อยซื้อตอนพ่อไป กูช่วยซื้อด้วย100
ชื่ออะไรเนี่ย มังช่วย ไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลย นั่งอย่างเดียว
น้ำหล่อเลี้ยงตาไม่มีแล้ว
นั่งร้องไห้อยู่ได้ป่ะ
คิดถึงพ่อ
ตามแย่
เอาลงมานี่นี่
เอามาใหม่สิ
ทำไมมักง่ายอ่ะ
ไม่ใช่นี่หรอ มักง่าย
หอยสังก็อยู่ตรงนั้นน่ะที่
ไว้ตังมันลีลีอ่ะ
มีลีลีมีเพชรด้วยประกอบด้วย
เออ มีเหรอ
ประดับมีเพชรประดับด้วย
อ๋อ
หอยสังล้อมเพชร เป็นไง
เอออันนี้ใช้ได้
เฮ้ยอันเดิมแหละเอานี้เลยเสียเวลา
กูขี้เกียจ อันนี้แหละ
ใช้ก่อนเลย ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่แขกผู้มีเกียรตินะจะลดน้ำสังเป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาว
คุยอะไรคุยอะไร คุยอะไร
เอามือ ไม่เคยคุยกันหรือไง
ก็เขาคุยก่อนน่ะ
อ๋อ
เขาไหนเขาไหน
ไม่รู้ไม่มีชื่อ
จ้องจะแลบแต่ลิ้นน้องหญิง
ไม่เคยแล้ว
ขอเดชะ ก็ขอให้ทั้งสองพระองค์ครองรักกันนานๆนะพระเจ้าค่ะ ขอให้องค์หญิงมีความสุขกับความรักในครั้งนี้เดี๋ยวได้กลับแล้วแป๊บเดียว
ขอบคุณนะ
เฮ้ย อ่ะเอาไป
กายกูเหรอ
เดี๋ยวเลยนะ
โมโหรีไม่ต้องจะร้องเพลงให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวฟัง <coughs> ตั้งใจฟังนะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ตั้งใจฟัง
แขกจะร้องเพลงให้ฟัง
ตั้งใจด้วย
ฟังแล้ว
ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตู สวรรค์
เสียแรงที่ตั้งใจฟังมึง
น้ำสังยังแล้วไม่ตีเลย
ก็บอกให้เขาหยุดน่ะ
ไม่ใช่ก็กูร้องอย่างเดียวมันก็แห้งดิ
ทำไมอ่ะมันจะ บอกให้มันหยุด
ไม่ใช่ไอ้ต้อมมึงฟังกูนะคือกูร้องผิดพลาดนี่ก็ต้องตีคอเพื่อนนักร้องร้องเปล่าๆมันก็แห้ง
อ๋อคือหยุดโมโหรีกล่อมหอ
เออ
แต่มีเพลงเขาด้วย
ใช่ไม่งั้นมันก็ก่อยมันจะได้คึกคืนงานแต่ง
ดีเขาหน่อย เอาแบบคึกคืนเลยนะ
เออ ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์เฮ้ยเฮ้ยตั้งยังนั่งลงตั้ง ไม่ลืมที่นั่งลง
หลังลงพัง
ไปสู่
พอแล้ว บ้าไปแล้ว
ยังไม่ถึงท่อนฮุกเลย
เอาสิ เวรแท้ๆมางานแต่งเลิกไปเถอะทั้งคู่
ร้องอะไร
ร้องให้ตะป๊อกไง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะตีเอาหน้าหงาย
ร้อง ก็ต้องอวยพรให้คู่บ่าวสาว
รู้มาก
ผัวเก่าคนนี้นะ ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า
เฮ้ย ตีเลย
มึงผัวเขาไง
อะไรนะ
มึงเป็นผัวเขาไง
พูดฝั่งนี้ดิ
เฮ้ย
ฝั่งนี้ไม่ได้ยินวะ
เสียเวลาเอางี้หรอปิดประตูเลย
เอาเลยตามแผน
ปิดประตูเร็วแล้วออกมาข้างนอก
เฮ้ย
เฮ้ยออกมาอยู่นอกให้เขาอยู่สองคน
อยู่สองคน
เดี๋ยวเขาจะปรับความเข้าใจกันเอง
ใช่เอาเลย
เอาเฮ้ย
ไอ้หายไปไหน
เฮ้ย
ไม่เคยเลย
เก่งคนไหนเปล่า เงียบเนี่ย
เจ้าทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
ไอ้ไง
คนไม่เคยอ่ะ
ไอ้ไง
ว่า
เฮ้ย
อะไร
ทำอะไร
ไหน
มึงอยู่ในห้อง
บ้าไง
มึงอยู่ในห้อง
ไหน
เฮ้ย ออกมา
เข้ามาทำไมเนี่ย
เกือบขังรวมก็ได้
เร็ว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 
ใช่ใช่ใช่
ช่อด้วยช่อ
บอกไปยัง
บอกให้รีบ
แล้ว
บอกไปยัง
บอกไปแล้ว
อยู่2 ต่อ 2